สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio Gamers นะครับผม ในคลิปนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่องนะผม แต่ผมกลับหายไปนานที่จะมาโปรโมทช่องนะผม ในคลิปนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่องที่เคยดูช่องของผมจำได้ไหม ถ้าอยากดูแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่อง โอ เอฟ ที Quality นะผม ถ้าผิดก็ต้องขออภัยอีกครั้งนะผมทำเกี่ยวกับเหมือนทำเป็นสนามอะไรสักอย่างนะครับ โอ้โห เหมือนเป็น เหมือนที่เหมือนน่าจะเป็นคนไทยใช่ไหม ประมาณน่าจะใช่นะครับ ก็ต้องค่าผิด เอ้ย ถ้าผิดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม หลังจากผมก็กลับหายไปนานเพราะว่าผมก็เผลอดู Kamen Rider Revice นะผม แต่สิ่งที่ไม่เกิดขึ้นเพราะว่ามาถึงตอนที่ สิบสอง จะเจอกับ Kamen Rider อีกคนหนึ่งที่มันจะเป็นสเมกมูนะผม แต่ถ้าเกิด Driver ช็อตนั่นทำให้สามารถไม่สามารถจะแปลงร่างได้นะผม อ่ะ ก็จะประมาณนี้นิดหน่อยนะผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดิ อันเก่าสุด น่าจะไม่มีอะไรมากนะผม playlist เออ มีว่ะ แล้วก็ช่องไม่มีอะไรมาก โอเค น่าจะมีคนดูเยอะมากนะครับคุณผู้ชม ถ้าสังเกตก็ต้องดูให้ดีนะครับ น่าจะเป็นคนไทยภาคถ้าผิดก็ต้องขออภัยทุกทุกคนด้วยนะครับ ประมาณนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามที่ช่องของผมด้วยนะครับ ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวค่อยเจอคลิปต่อไปการโปรโมทช่องลาไปก่อน สวัสดีครับ